สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Mindset ใหม่ ที่จะพาคุณสำรวจโลกภายในใจ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้โลกภายนอก ดิฉันรับหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมทางของคุณค่ะ คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งหนีพายุอยู่ตลอดเวลาไหมคะ พายุแห่งความเครียด ความกังวล หรือความผิดหวังที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตการทำงาน และชีวิตส่วนตัว หลายครั้งเราพยายามควบคุมทุกอย่าง แต่มันก็ยิ่งวุ่นวาย ในวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับอาวุธลับทางความคิดที่มีอายุกว่า สองพัน ปี แต่นักธุรกิจ นักกีฬา และผู้นำที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก ต่างหยิบมันมาใช้เป็นคู่มือชีวิต มันคือปรัชญาสโตอิก หรือสโตอิก เราจะมาไขปริศนา ห้า แนวคิดหลัก ที่จะเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นพลัง เปลี่ยนความสับสนให้เป็นความสงบ และทำให้คุณเป็นคนที่ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงดุจหินผา ไม่ว่าพายุชีวิตจะหนักหน่วงแค่ไหนก็ตาม ท่ามกลางพายุ ใครคือคนที่ยืนหยัดได้มั่นคงที่สุด ลองจินตนาการตามดิฉันนะคะ สมมุติว่าตอนนี้คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางห้องประชุมขนาดใหญ่ บรรยากาศในห้องนั้นตึงเครียดจนแทบจะจุดไฟติด ตัวเลขยอดขายไตรมาสล่าสุดตกลงอย่างน่าใจหาย ลูกค้ารายใหญ่เพิ่งจะยกเลิกสัญญา และทีมงานของคุณกำลังมองหน้ากันด้วยความหวาดวิตก เสียงโทรศัพท์ดังไม่ขาดสาย อีเมลแจ้งเตือนปัญหาเด้งรัวๆจนหน้าจอแทบค้าง ในวินาทีนั้น หัวใจของคุณเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอก ความกังวล ความกลัว และความโกรธ ตีกันยุ่งเหยิงไปหมด คุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมาตรงหน้า แต่ท่ามกลางพายุอารมณ์เหล่านั้น คุณเหลือบไปเห็นคนคนหนึ่ง อาจจะเป็นหัวหน้าทีมรุ่นใหญ่ หรือที่ปรึกษาอาวุโส เขานั่งสงบนิ่ง สายตาของเขาไม่ได้ฉายแววความตื่นตระหนกแม้แต่น้อย ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ร้อนรู้หนาว หรือไม่แคร์ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เขารับรู้ทุกอย่างชัดเจน แต่ปฏิกิริยาของเขากลับต่างออกไป แทนที่จะโวยวายหรือตีโพยตีพาย เขากลับเริ่มแจกแจงปัญหาทีละข้อ สั่งการด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่มั่นคง และค่อยๆพาเรือที่กำลังจะล่มลำนี้เข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย คุณเคยสงสัยไหมคะว่า อะไรคือความแตกต่าง ระหว่างคนที่สติแตกเมื่อเจอปัญหา กับคนที่สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ด้วยความสงบ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครเก่งกว่าใคร หรือใครมีเงินทุนมากกว่ากันค่ะ แต่อยู่ที่วิธีคิดหรือระบบปฏิบัติการทางความคิดที่อยู่เบื้องหลังสมองของพวกเขา และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ กับปรัชญาที่มีอายุกว่า สองพัน ปี แต่กลับเป็นเคล็ดลับที่ผู้นำระดับโลก ซี อี โอ Silicon Valley และนักกีฬาระดับเหรียญทองโอลิมปิก ต่างยึดถือเป็นคัมภีร์ประจำใจ เรากำลังพูดถึงปรัชญาที่มีชื่อว่าสโตอิก ทำไมปรัชญาเก่าแก่จากยุคกรีกโรมัน ถึงกลายมาเป็นอาวุธลับของคนสำเร็จในยุคดิจิทัล ทำไมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต ถึงใช้หลักการเดียวกับสตาร์ทอัพยูนิคอร์นในปัจจุบัน เพื่อรับมือกับความกดดันมหาศาล คำตอบอาจจะไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คุณคิด แต่มันกลับทรงพลังจนสามารถพลิกชีวิตของคุณเพียงแค่เปลี่ยนมุมมอง วันนี้รายการ Mindset ใหม่จะพาคุณผู้ฟังไปถอดรหัส ห้า แนวคิดสำคัญของปรัชญาสโตอิก ที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนที่มั่นคงดั่งหินผา ไม่ว่าพายุชีวิตจะโหมกระหน่ำแค่ไหนก็ตาม และเราจะเริ่มต้นไขความลับข้อแรกกันในส่วนต่อไปค่ะ คุณผู้ฟังคะ เคยนั่งหงุดหงิดบนรถไฟฟ้าเพราะขบวนรถเสียจนไปทำงานสายไหมคะ หรือเคยนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะกังวลว่าลูกค้าจะชอบงานที่เราเพิ่งส่งไปหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือเคย คุณกำลังตกหลุมพรางที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์เราค่ะ นั่นคือการพยายามควบคุมในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แนวคิดแรกและถือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของชาวสโตอิก คือกฎเหล็กที่เรียกว่า การแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้ ออกจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ฟังดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมคะ ใครๆก็รู้นี่นา แต่ในทางปฏิบัติเรามักจะลืมข้อนี้ไปเสมอ ชาวสโตอิกเปรียบเทียบชีวิตเหมือนกับนักยิงธนูค่ะ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักยิงธนูระดับโอลิมปิก หน้าที่ของคุณคืออะไร หน้าที่ของคุณคือการเลือกคันธนูที่ดีที่สุด การฝึกซ้อมท่าทางให้สมบูรณ์แบบ การเล็งเป้าด้วยสมาธิที่แน่วแน่ และวินาทีที่คุณปล่อยลูกธนูออกจากนิ้ว นั่นคือจุดสิ้นสุดอำนาจการควบคุมของคุณแล้วค่ะ ทันทีที่ลูกธนูพุ่งออกไป จะมีลมพัดมาแรงแค่ไหน เป้าหมายจะขยับหนีหรือไม่ หรือจะมีนกบินมาชนลูกธนูของคุณหรือเปล่า นั่นเป็นเรื่องของโชคชะตา และปัจจัยภายนอกที่คุณทำอะไรกับมันไม่ได้เลย แต่ความทุกข์ของคนทำงานส่วนใหญ่ เกิดจากการที่เราพยายามจะไปบังคับวิถีของลูกธนู หลังจากที่มันหลุดจากมือเราไปแล้ว เราทุกข์เพราะเราอยากให้เจ้านายอารมณ์ดี ซึ่งเราคุมไม่ได้ เราเครียดเพราะเราอยากให้หุ้นขึ้น ซึ่งเราคุมไม่ได้ เรากังวล เพราะเราอยากให้ทุกคนชอบเรา ซึ่งเราก็คุมไม่ได้อีกนั่นแหละค่ะ ชาวสโตอิกสอนว่า ถ้าคุณเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณก็เหมือนมอบกุญแจความสุขของคุณให้คนอื่นถือไว้ แล้วคุณจะกลายเป็นทาสของสถานการณ์ไปตลอดชีวิต ในทางกลับกัน คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เขารู้ความลับข้อนี้ดีค่ะ เขาจะทุ่มเทพลังงานร้อยเปอร์เซ็นต์ไปกับสิ่งที่เขาทำได้เท่านั้น นั่นคือความคิดของเขา คำพูดของเขา และการกระทำของเขา ถ้าคุณทำโปรเจกต์อย่างเต็มที่ หาข้อมูลมาดีที่สุด เตรียมตัวนำเสนออย่างยอดเยี่ยม แล้วผลลัพธ์ออกมาคือ ลูกค้าไม่ซื้อ ชาวสโตอิกจะไม่เสียใจฟูมฟายค่ะ เพราะเขาถือว่าเขาได้ทำหน้าที่ในส่วนที่เขาควบคุมได้สมบูรณ์แล้ว ส่วนการตัดสินใจของลูกค้าคือปัจจัยภายนอก เมื่อคุณเริ่มขีดเส้นแบ่งนี้ได้ชัดเจน คุณจะรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ความกังวลจะลดฮวบลงทันที และพลังงานที่คุณเคยใช้ไปกับบ่นด่าฟ้าฝน หรือกังวลกับอนาคต จะถูกดึงกลับมาใช้สร้างสรรค์ผลงานในปัจจุบันแทน แต่นี่เป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้นนะคะ เพราะเมื่อคุณแยกแยะได้แล้วว่า อะไรคุมได้หรือไม่ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาคือ มุมมองที่คุณมีต่อเหตุการณ์เหล่านั้น ซึ่งนี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง มาต่อกันที่ความลับข้อที่สองค่ะ ซึ่งข้อนี้เป็นเหมือนเวทมนต์ที่เปลี่ยนความจริงตรงหน้าเราได้เลยทีเดียว มีคำกล่าวอมตะของนักปราชญ์ชาวสโตอิกท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเอพิกเตตัส ท่านกล่าวไว้ว่า คนเราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกข์เพราะความคิดที่เรามีต่อสิ่งนั้น ขอให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพเหตุการณ์นี้ดูนะคะ สมมุติว่ามีคนสองคนคือ A กับ D ทั้งคู่ขับรถมาทำงาน แล้วจู่ๆก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขับปาดหน้าอย่างกระทันหัน จนต้องเบรกตัวโกง นาย A โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง บีบแตรไล่ ตะโกนด่าทอ และอารมณ์เสียไปตลอดทั้งเช้า พอไปถึงที่ทำงานก็ยังบ่นเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟัง งานการที่ทำวันนั้นก็พลอยผิดพลาดไปหมดเพราะสมาธิเสีย ในขณะที่นาย บี เจอเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะ เบรกตัวโก่งเหมือนกัน แต่เขากลับถอนหายใจเบาๆ แล้วคิดในใจว่า โชคดีจังที่เบรกทัน ไม่มีใครบาดเจ็บ หรืออาจจะคิดว่า เขาน่าจะมีเรื่องรีบด่วนคอขาดบาดตาย เราให้อภัยเขาเถอะ แล้วเขาก็ขับรถต่อ ฟังเพลงโปรดอย่างสบายใจ ถึงที่ทำงานด้วยพลังบวก พร้อมสร้างสรรค์งานดีๆ เห็นไหมคะ เหตุการณ์เดียวกัน คือรถปาดหน้า แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของ A และ B ต่างกันราวฟ้ากับเหว นี่คือสิ่งที่สโตอิกพยายามบอกเราค่ะ เหตุการณ์ต่างๆในโลกนี้ โดยตัวมันเองแล้วเป็นสิ่งที่เป็นกลาง มันไม่มีคำว่าดีหรือเลว มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ คำว่า โชคร้าย แย่มาก ซวยจริงๆ หรือน่าโมโห ล้วนเป็นป้ายราคาที่เราเป็นคนเขียนและแปะลงไปบนเหตุการณ์นั้นเองทั้งสิ้น สำหรับคนทำงานยุคใหม่ แนวคิดนี้ส่งพลังมากค่ะ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณถูกวิจารณ์งานกลางที่ประชุม คนทั่วไปอาจจะตีความว่า ฉันมันแย่ ฉันถูกฉีกหน้า หัวหน้าเกลียดฉันแน่ แล้วก็จมดิ่งอยู่กับความอับอาย แต่คนที่มีชุดคิดแบบสโตอิก จะมองผ่านเลนส์อีกแบบหนึ่ง เขาจะมองว่า นี่คือข้อมูลป้อนกลับที่มีค่า เขาชี้จุดที่เรามองไม่เห็น เพื่อให้เราเก่งขึ้น แค่เปลี่ยนเลนส์ ความเจ็บปวดจะกลายเป็นพลังในการพัฒนาตัวเองทันที ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณเจอปัญหา ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ฉันกำลังเล่าเรื่องอะไรให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ และมีวิธีเล่าเรื่องแบบอื่นไหม ที่จะทำให้ฉันมีพลังขึ้นมาได้ เพราะอำนาจในการให้ความหมายอยู่ในมือของคุณเสมอ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ การมองโลกในแง่ดีอย่างเดียวอาจจะไม่พอสำหรับการรับมือกับโลกธุรกิจที่โหดร้ายในความเป็นจริง ชาวสโตอิกยังมีอีกหนึ่งเครื่องมือทางความคิด ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับความรู้สึกคนทั่วไป แต่กลับเป็นวิธีเตรียมใจที่เฉียบขาดที่สุด มันคือการมองโลกในแง่ร้ายอย่างมีศิลปะ แล้ววิธีนั้นคืออะไร เราจะมาไขคำตอบกันในส่วนต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ส่วนที่สี่ค่ะ เมื่อสักครู่ดิฉันได้ทิ้งท้ายไว้เรื่อง การมองโลกในแง่ร้ายอย่างมีศิลปะ ฟังดูขัดแย้งกับตำราพัฒนาตนเองเล่มอื่นใช่ไหมคะ ที่มักบอกให้เราคิดบวกเข้าไว้ แต่ชาวสโตอิกกลับมองต่างออกไปค่ะ พวกเขามีแนวคิดหนึ่งที่เปรียบเสมือนการฉีดวัคซีนให้กับจิตใจ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อความผิดหวัง สมมุติว่าคุณกำลังจะเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือกำลังจะไปนำเสนองานชิ้นสำคัญ แทนที่จะคิดแต่ภาพความสำเร็จสวยหรู ว่าลูกค้าต้องปรบมือเกรียวกราว ยอดขายต้องถล่มทลาย ชาวสโตอิกจะแนะนำให้คุณลองใช้เวลาสักครู่ หลับตาลง และจินตนาการถึงฉากทัศนะที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ลองถามตัวเองว่า ถ้าทุกอย่างพังไม่เป็นท่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไฟล์นำเสนอเปิดไม่ได้ ถ้าคู่แข่งตัดราคา หรือถ้าสินค้านั้นไม่มีใครซื้อเลย การทำแบบนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราหดหู่หรือล้มเลิกความตั้งใจนะคะ แต่ทำเพื่อวัตถุประสงค์สองอย่าง อย่างแรกคือการเตรียมพร้อมค่ะ เมื่อเราเห็นความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุด เราจะเริ่มอุดรอยรั่ว เราจะเตรียมแผนสำรอง เราจะสำรองไฟล์งานไว้หลายที่ เราจะเตรียมคำตอบสำหรับคำถามที่ยากที่สุด ความกังวลที่เคยมัวมัวซัวซัวจะหายไป เพราะเราได้เผชิญหน้ากับปีศาจในจินตนาการแล้ว และพบว่า อ๋อ ถึงมันเกิดขึ้นจริง ฉันก็รับมือไหว หรืออย่างน้อยที่สุด ฉันก็ยังไม่ตาย อย่างที่สองที่สำคัญยิ่งกว่า คือการเห็นคุณค่าของปัจจุบันค่ะ เคยไหมคะ ที่พอกลัวว่าจะเสียของรักไป เรากลับรักและดูแลของสิ่งนั้นดียิ่งขึ้น การจินตนาการว่าเราอาจจะสูญเสียงาน สูญเสียคนรัก หรือสูญเสียทรัพย์สิน จะทำให้วินาทีนี้ที่เรายังมีทุกอย่างครบถ้วน กลายเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุด เราจะบ่นน้อยลงและขอบคุณสิ่งที่มีอยู่มากขึ้น ดังนั้น การซ้อมมองโลกในแง่ร้ายจึงไม่ได้ทำให้เราเป็นคนเศร้าหมอง แต่กลับทำให้เราเป็นคนที่รอบคอบที่สุด และมีความสุขกับปัจจุบันขณะได้ลึกซึ้งที่สุดค่ะ และเมื่อเรามีภูมิคุ้มกันทางใจที่แข็งแกร่งแล้ว เราก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่แนวคิดข้อต่อไป ซึ่งจะเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในการทำงานเรามักจะเจอกำแพง ขวางทางอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณที่ถูกตัด เพื่อนร่วมงานที่ไม่ให้ความร่วมมือ หรือระบบงานที่ล่าช้า เรามักมองสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งที่ขัดขวางความสำเร็จของเราใช่ไหมคะ แต่แนวคิดที่ สี่ ของชาวสโตอิก จะชวนคุณพลิกกระดานความคิดนี้อย่างสิ้นเชิงค่ะ ลองจินตนาการถึงกองไฟขนาดมหึมาดูนะคะ เมื่อไฟมันลุกโชนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะโยนอะไรเข้าไป จะเป็นท่อนไม้แห้ง กิ่งไม้สด หรือแม้แต่ขยะชิ้นใหญ่ ไฟจะไม่รู้สึกรำคาญสิ่งเหล่านั้นเลย แต่มันกลับจะกลืนกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วเปลี่ยนให้เป็นเชื้อเพลิง เพื่อให้เปลวไฟลุกโชนสูงขึ้น ร้อนแรงขึ้น และสว่างใสยิ่งกว่าเดิม คนที่มีจิตวิญญาณแบบสโตอิกคือเปลวไฟกองนั้นค่ะ แนวคิดนี้สอนให้เรารู้ว่า อุปสรรคคือหนทาง สิ่งที่ขวางทางเราอยู่ แท้จริงแล้วคือส่วนหนึ่งของทางเดินนั่นเอง เมื่อเจอลูกค้าที่เรื่องมากและเอาใจยาก คนทั่วไปอาจมองว่าเป็นความซวย แต่คนแบบสโตอิกจะมองว่า นี่คือโอกาสในการฝึกฝนความอดทน และฝึกทักษะการเจรจาต่อรองขั้นสูง เมื่อเจองานที่ยากและซับซ้อน นี่คือโอกาสในการฝึกความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหา เมื่อเจอความล้มเหลว นี่คือโอกาสในการฝึกความเข้มแข็ง และการเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมคะว่า ไม่มีอะไรหยุดยั้งไฟที่โชติช่วงได้ เพราะทุกปัญหาที่โยนเข้ามา จะถูกเปลี่ยนให้เป็นวัตถุดิบในการพัฒนาตัวเองทั้งสิ้น สำหรับคนทำงานรุ่นใหม่ นี่คือทัศนคติที่ทำให้คุณไร้พ่ายค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณจะชนะทุกครั้ง แต่หมายความว่าคุณไม่มีวันแพ้ เพราะไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน คุณก็ยังตักตวงประโยชน์จากมันได้เสมอ คุณจะเก่งขึ้น แกร่งขึ้น และฉลาดขึ้นจากทุกวิกฤต แทนที่จะถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน ให้เปลี่ยนเป็นถามว่า ฉันจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ เพื่อสร้างเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวฉันเองได้อย่างไร และเมื่อคุณสามารถเปลี่ยนทุกอย่างเป็นพลังได้แล้ว ก็มาถึงแนวคิดสุดท้าย แนวคิดที่ ห้า ที่จะคอยเตือนสติให้เราใช้พลังนั้นอย่างคุ้มค่าที่สุด ในทุกวินาทีที่เหลืออยู่ค่ะ เราเดินทางมาถึงแนวคิดข้อที่ ห้า แล้วนะคะ ข้อนี้อาจจะฟังดูหนักหน่วงสักหน่อย แต่มันคือความจริงที่สวยงาม และทรงพลังที่สุด ที่จะปลุกให้เราตื่นจากความหลับไหลในการใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่า เดี๋ยวค่อยทำ เอาไว้ก่อน หรือรอให้พร้อมกว่านี้ เรามักใช้ชีวิตราวกับว่าเรามีเวลาเหลือเฟือ ราวกับว่าเราเป็นอมตะ เราเสียเวลาไปกับโกรธเคืองเรื่องเล็กน้อย กังวลกับเรื่องไร้สาระ หรือไถหน้าจอมือถือไปวันๆ โดยไม่รู้ตัว ชาวสโตอิกมีเครื่องเตือนใจที่สำคัญมาก คือการบอกให้เราระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวตายหรือหดหู่ใจนะคะ แต่ให้เราเคารพชีวิตต่างหาก ลองจินตนาการว่าชีวิตของคุณคือนาฬิกาทราย เม็ดทรายที่ไหลลงมาเรื่อยๆ คือเวลาที่ผ่านไป และเราไม่รู้เลยว่าทรายในโหลแก้วด้านบนเหลืออยู่เท่าไหร่ มันอาจจะหมดลงในอีกสิบปี อีกหนึ่งเดือน หรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ เมื่อเราตระหนักได้จริงๆว่า วันนี้อาจเป็นวันสุดท้าย มุมมองของเราจะเปลี่ยนไปทันที เรื่องดราม่าในที่ทำงานที่เคยทำให้เราเครียดแทบตาย จะกลายเป็นเรื่องเล็กจิ๋ว ความกลัวที่จะเริ่มทำธุรกิจในฝันจะหายไป เพราะความกลัวที่น่ากลัวกว่า คือการจากไปโดยที่ยังไม่ได้ลงมือทำ คำพูดดีๆ ที่เราอายที่จะบอกคนรัก เราจะรีบพูดมันออกมา เพราะกลัวว่าจะไม่มีโอกาส ผู้บริหารระดับโลกหลายคนใช้แนวคิดนี้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญค่ะ เขาจะถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ฉันยังจะทำสิ่งที่กำลังจะทำนี้อยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ติดต่อกันหลายวัน แปลว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้ว การระลึกถึงความตาย คือกุญแจที่ไขพันธนาการแห่งความลังเล มันทำให้เราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไป เหลือไว้แต่สิ่งที่มีความหมายต่อจิตวิญญาณเราจริงๆ มันเปลี่ยนความขี้เกียจให้เป็นความกระตือรือร้น เปลี่ยนความเฉื่อยชาให้เป็นความเร่งด่วนที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ดังนั้น อย่ารอให้ถึงวันที่เจ็บป่วย หรือวันที่สูญเสีย แล้วค่อยเห็นค่าของเวลา ให้เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ และรักให้เต็มหัวใจ ราวกับว่าพรุ่งนี้ไม่มีจริง และนี่คือ ห้า แนวคิดหลักของปรัชญาสโตอิก ที่จะช่วยสร้าง Mindset ใหม่ให้กับคุณ แต่เรื่องราวของเรายังไม่จบแค่นี้ค่ะ ในส่วนสุดท้าย ดิฉันจะขมวดปมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อส่งมอบกุญแจดอกสุดท้าย ให้คุณนำไปไขประตูสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในตอนนี้แล้วนะคะ จำภาพเหตุการณ์พายุในห้องประชุมที่เราคุยกันตอนต้นรายการได้ไหมคะ ภาพของคนที่ยืนสงบนิ่งท่ามกลางความโกลาหล คนที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ วินาทีนี้ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังไม่ได้มองเห็นเขาเป็นแค่คนอื่นอีกต่อไปแล้ว แต่คุณกำลังเริ่มเห็นเงาของตัวเองซ้อนทับอยู่ในภาพนั้น ปรัชญาสโตอิกไม่ใช่เวทมนต์ที่จะเสกให้ปัญหาในชีวิตคุณหายไปหรอกนะคะ เจ้านายที่ดุ ลูกค้าที่เรื่องมาก หรือเศรษฐกิจที่ผันผวน สิ่งเหล่านี้จะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวคุณ เมื่อคุณตื่นรู้ว่าอำนาจการควบคุมอยู่ที่การกระทำของคุณเองไม่ใช่ผลลัพธ์ เมื่อคุณเลือกสวมแว่นตาที่มองเห็นโอกาสในทุกปัญหา เมื่อคุณฉีดวัคซีนทางใจ เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เมื่อคุณเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นเชื้อเพลิง และเมื่อคุณใช้ชีวิตโดยตระหนักถึงเวลาที่มีจำกัด คุณได้สร้างป้อมปราการภายในใจที่แข็งแกร่งขึ้นมาแล้วค่ะ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนสำเร็จระดับโลกถึงใช้ปรัชญานี้ เพราะในโลกธุรกิจที่หมุนเร็วและคาดเดาไม่ได้ พวกเขาไม่สามารถควบคุมลมพายุภายนอกได้เลย สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ คือการสร้างฐานรากของจิตใจให้มั่นคง เพื่อที่จะเป็นเสาหลักให้กับทีมงาน เป็นความหวังให้กับองค์กร และเป็นผู้นำทางชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริง ความสำเร็จแบบสโตอิกจึงไม่ใช่แค่การมีเงินในบัญชีมหาศาล หรือมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่คือความสามารถในรักษาความสงบใจได้ ไม่ว่าโลกภายนอกจะบ้าคลั่งแค่ไหนก็ตาม มันคืออิสรภาพที่แท้จริงที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ ก่อนจะจากกันในวันนี้ ดิฉันมีการบ้านเล็กๆ ที่อยากท้าทายให้คุณลองทำดูค่ะ ในวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร จะเล็กน้อยแค่รถติด กาแฟหก หรือเรื่องใหญ่ระดับงานผิดพลาด ขอให้คุณลองหยุดหายใจลึกๆหนึ่งครั้ง แล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่ฉันเลือกที่จะตอบสนองมันอย่างมีสติได้ แค่ประโยคเดียวนี้อาจเปลี่ยนวันที่เลวร้ายให้กลายเป็นวันที่คุณภาคภูมิใจที่สุดได้ค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจความคิดและเติบโตไปด้วยกัน ขอให้ Mindset ใหม่ในวันนี้เป็นเกราะป้องกันใจ และเป็นแสงนำทางให้คุณก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง ความรู้ที่ได้ฟังในวันนี้จะมีความหมายที่สุด ก็ต่อเมื่อคุณนำมันกลับไปใช้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเองนะคะ ดิฉันหวังว่าเรื่องเล่าในวันนี้จะเป็นเสมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวคุณ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ และไม่อยากพลาดข้อคิดที่จะช่วยอัปเกรด Mindset ใหม่ในทุกๆวัน ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์หรือแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้เติบโตไปพร้อมกับเรา ขอบคุณที่จัดสรรเวลาที่มีค่ามาร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ